ถ้าไม่ดีวันนี้พี่ไม่กลับมา ต้องบอกว่ามันมีความสุขอะแล้วเราอยากส่งต่อความสุขให้ทุกๆคนนะคะ
ค่ะ
มากันนะอย่าอย่าลังเลอย่าลังเลรีบมา เมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ พี่ได้ทำตากับดึงหน้า สวัสดีนะคะ เทพยุดาศรียาภัยค่ะ ตอนนี้ผลิตละครด้วยผลิตรายการด้วย เมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ พี่ได้ทำตากับดึงหน้า ซึ่งอันนี้ก็คือพี่ทำ facelock ช่วงบนไปได้ไม่ถึงเจ็ดวัน เจ็ด เจ็ดประมาณเจ็ดวัน สามสิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยพี่ก็ทำมาแล้ว ถ้าไม่ดีวันนี้พี่ไม่กลับมา เพราะพี่จะไม่เสี่ยงกับอาชีพพี่หน้าตา ซึ่งไม่ชัวร์ไม่ทำ
เนี่ยมันเนี่ยผมก็จะล็อกตรงนี้ตรงหางตาให้อีกนิดนึงมันมันเคยล็อกมาแล้วอ่ะเนี่ยมันจะดึงได้นิดเดียว แต่ตรงนี้ไม่เคยล็อกเราก็อ่าเพราะฉะนั้นก็เป็นล็อกเป็นส่วน
ไม่เคย
วันนี้ก็จะมาล็อกข้างล่างนะครับ เนี่ยเราเห็นไหมสวยเลยนะครับ เพราะนี่มันผ่านมาสามสิบปีก็คุ้มแล้ว เพราะฉะนั้น
คุ้มคุ้ม
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว อันนี้ก็เป็นเครื่องดมยาเนาะเดี๋ยวเราต้องดมยาด้วยวิสัญญีแพทย์ วันนี้พี่แหม่มมาก็เลยขอล็อกท่อนล่าง ผมก็เลยจะล็อกท่อนล่างให้ ส่วนท่อนบนก็จะล็อกให้อีกนิดเดียว เพราะฉะนั้นก็เป็นการพิสูจน์ได้ว่าคงทนนานนะฮะ
ดึงไม่ขึ้นแค่นั้นแหละ ดึงมาหน่อยดึงมาหน่อย
อืม
โอ้โหตอนทำเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้
ไม่เจ็บ
หลับสบายไม่เจ็บ
หลับสบายโอ้ยหลับสบายมากคุณภาพเหมือนเดิม
คุณภาพเหมือนเดิม นะ
สุดๆ
ได้ไหม <laughs> ถ้าถ้าถ้า
ได้ไหมพี่ ได้ไหมโอเค
โอเค
อืมโอเค พี่แม่มาดีครับ <laughs> เป็น
ตาม
เป็น
ตามมาเชียร์เลยเนี่ยอันนี้คือวันแรกนะคะ
รู้สึกว่าตรงไหนที่แตกต่างไหม
ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้ชัดมาก รอยตีนกาที่มันเคยปรากฏ มันก็ วันนี้หายไปเลยนะ หน้าเราย้อนกลับไปเหมือนสมัย สมัยที่ลงปกหนังสือสัก พี่ว่าเยอะนะเยอะนะได้ประมาณเอาสักยี่สิบปี
สามสิบสาม ปีที่แล้ว มาทำตาสองชั้น
ฉัน
ต้นปี
ปลายปี
ปลายปีมาทำ facelock บน
มาล็อกบน ด้วยสายถ่ายทางตาตกกับแก้มเยอะตรงนี้โหนกแก้มเยอะ
ใช่ใช่ แล้วผ่านไป สามสิบสาม ปีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เออ ฮะเออ
นี่คือมาแก้ไข facelock ทำช่วงล่าง
มาแก้ อืม
แล้วได้ผลลัพธ์เป็นแบบนี้ อันนี้คือให้คุณผู้ชมได้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่า การที่มาทำ facelock กับธีรพรคลินิก และเป็นเทคนิคของคุณหมอชลธิศนั้นทำให้ความสวยของคุณอยู่ยั่งยืนและถาวร
อืม ยืนนาน อ่าหกวันก็สวยได้ไปไหนก็ได้แล้วก็อ่า
ค่ะ
ต้องบอกว่ามันมีความสุขอะแล้วเราอยากส่งต่อความสุขให้ทุกๆคนนะคะเพราะพี่ก็บอกเพื่อนๆพี่ไปเป็นร้อยแล้ว
ค่ะ
<laughs> นะคะ
นะ
มากันนะอย่าอย่าลังเลอย่าลังเลรีบมา
ธีรพร